ครับวันนี้ ลุงมอตอโทรให้ มา เอานกต่อแบ่ง FC กันแล้วนะครับ
กึก
<laughs> อันนี้เก๋าตัวนี้โดนอีเหลวมานะครับขนหลุดขนร่วงเลย <laughs> ดูใจครับดูใจอ๋อนี่ครับตัวที่จะแบ่ง นี่เสียง นี่นะครับ นกต่อนะครับเก๋าๆ ดุ นี่ครับเสียงกลมๆโฮโฮไงไม่รู้นะครับ ดูครับหาง <laughs> กำลังออก รู้ว่าเอาขึ้นเอาอีกเป็น
อะไร เอา
มึนเนาะ
ยังเอาอยู่เลยนะต่อ
ไอ้ปืนใหญ่ไอ้ปืนใหญ่ ดู เสียงอย่างกับลูกผสมเลยนะครับ
โอ้ยนกรุ่นนี้มันบอกค่อยกลัวแล้วมัน
แต่เป็นลูกป่าลอยนะครับ
โดนมาเยอะแล้วดิ
เสียงมันอย่างนี้เองนะครับตัวนี้
เออ
เดี๋ยวบางท่านฟังว่าเป็นลูกผสมอีกผมก็ว่าลูกผสมมาทีแรกถามลุงนะ <laughs> ลุงว่าเล่นนะกับมือตัวนี้
ตัวนั้นนี่ถ้าอยู่บ้านยังไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าออกป่านี่
โอ้
เบาเศร้าดีไหมตัวนี้
เบาดี
เบาดีนะครับนี่ตัวนี้
เข้าป่านี่โอ้โห
เพิ่งถ่ายขนเต็มแต่ได้เฉลยมา2ตัวแล้ว
เร่ง โอ้โหต้องเร่งหน้าดูเลยละ
ได้เฉลยมา2ตัวแล้วใช่ไหม
เออนะ
เดี๋ยวเฉลยอยู่นู่นครับแกเพิ่งไปต่อมาได้ นี่ครับปืนใหญ่อันนี้ถ้า FC ท่านไหนสนใจก็แบ่งเหมือนกันใช่ไหมปืนใหญ่เนี่ย
เออ
แต่ใจเกินร้อย <laughs> แต่ต้องเอาไปล้อขนหน่อย
บ่อยากขายมันตัวเนี้ยเอาไว้เล่นนานแล้วมันอยู่มานานแล้ว
นี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เผื่อแกแบ่งให้นะครับ มัน ใจมันเกินร้อยครับตัวนี้ขนาดโดนไอ้กระปุด คะเนียดตกลงมาเลยนะลุงว่าถ้าคะเนียดไปตกนี่ตายครับ นี่ครับขนสวยๆครับถ่ายขนเต็ม พร้อมเล่นครับคารมนิดหน่อยนะครับตัวนี้ นกต่อกุกเดียวเสียงกลางนะครับ ไม่ค่อยอยากคูครับเวลาจุด แต่ครูเห็นละเห็นครูละ
เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องห่วงแล้ว
เดี๋ยวดูลายก่อนนะครับ
ไม่ว่าไม่รู้จะว่าไงแล้ว
โอ้สวยสวยสวย
ได้ตัวนี้มาเฉยๆนี่นะปล่อยบอกมันก็บอกปล่อยหรอกเนี่ย
ลายทียิบเลยครับดูครับ ท่านใดสนใจห้ามพลาดนะครับตัวนี้ดูลายครับดูลาย
เอาไว้สองตัวนี่เลย
ลายโอ้โหเป็นกีบบัวเป็นกีบเป็นกีบครับทียิบเลยนะครับ นี่ครับประมาณอายุ4 ปี กว่า4 ปีกว่านะลุงเนาะกำลังเล่นเลยนกตัวนี้ ดูครับดูลายคอคารมมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่านกโล่งๆนะครับเนี่ยเป็นนกโทนแดงนะครับเล่นอึดครับ <laughs> นี่นะครับโอ้ นี่ดู ตื่นกล้องนะครับตื่นหน้าครับผมใส่ <laughs> แมสมานะครับ นี่ดูลายครับดูลาย
กินข้าวแล้วนะ
ดูครับโอ้สวย ตัวนี้เสียงกลางนะครับกุกเดียวนะครับท่านใดสนใจโทรเลยนะครับ เฉลยเพิ่งต่อได้ มากี่วันแล้วลุงเอาตัวนี้ไปต่อ
โอ้กี่วันวะตั้งแต่วันที่บอกไม่รู้
ชุดเก่าก็คือชุดเก่านะครับขายไปหมดแล้วครับให้ FC ไปหมดแล้ว
เมื่อวาน ไล่มาอีก 2 วันก็มาได้อีกตัวนึง
ออกกี่ทีออก2ทีได้2 ตัว
เอ๊ะ ไปเขาบอกว่าพอได้มาปุ๊บ มันบอกว่าเป็นนกสามกุกกด
ตัวไหนอะ อ๋อ แต่ไม่รู้
แต่เข้ามามันสองกุก
อ๋อ
สามห้อยว่า
<laughs> นี่นะครับปราบมาแล้ว2ตัวเนาะเพิ่งเอามาออกกี่ครั้ง2ครั้ง
ออกสองครั้งทดลองดูเลยแม่มันจะกลัวมันจะไปใช่ตัว
ครั้งละตัว <laughs> ถ้างั้น
แต่ตัวนี้นะน็อต มันมีของมันอยู่อย่างนึงคือปีกกระดิกทั้งปี
เนี่ยถ้านกเข้าอ่ะ
ทั้งปีเลย
โอ้โหสุดยอดละเขาเรียกว่าอะไรหัวปักธรณีเนาะ
เนี่ยไอตัวเนี้ย เออ
ของดีนะครับ
ถ้า เอ่ยชื่อเจ้าของมันก็รู้กันหมดบ้านเลย ตัวเนี้ยมีประวัติแล้วก็
มีนกมีประวัตินะครับสอบถามได้
ไปถามดูได้
แกถ้าไม่ผ่านแกคือไม่ให้ FC ไปเนาะมันเสียหน้าเนาะ
เออ
FC เอาไปต่อหมานหลายคนแล้วนกลุง
โอ้ยจะให้ไปสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ย
ฟังนะครับ
เสียชื่อแม่
<laughs> เสียชื่อเนาะ เนี่ยลุงอบตนู่น
ลองจนพอใจก่อนนะมันใช้ได้นะ
ดู ไอ้ปืนใหญ่
โอ้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้โอ้โห
<laughs> โอ้ตัวนี้นะ
ไม่กลัวใครเนี่ย
ไม่กลัวใครขนาดหางหลุดนะครับ
โอ้โหมันเนี่ยตกลงมาขนกระจุกกระจุยเอาขึ้นมายังเอาอีก
เสียงมันก็ไม่ดีแล้วครับแต่มันใจมันได้นะลุงเนาะเอาไว้ให้ลุงให้ฟังก็ได้ตัวนี้
โอ้มาขายมันนี่ตัวนี้จะเอาไว้เก็บไว้
นี่เอาไว้เดี๋ยวก็ขายครับเดี๋ยวก็ขาย
ไม่เลี้ยงเดี๋ยวปล่
<laughs> เดี๋ยวก็ขาย
อยอย่างเดียวสงสาร
เดี๋ยวป้าก็บอกให้ขายนะครับ <laughs> นี่นะครับตัวที่จะแบ่ง นี
มันยังเอานกดีอยู่ไง
่ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นนก ติดเฉลยแล้ว
ตัวนั้นมัน
แต่มันยังลงอยู่เนาะช่วงลง
ได้เล่นไม่ได้เล่นมันยังลงหน่อยโคอยู่โคอยู่
ตัวนี้มีคารมไหมลุง ตัวนี้มีคารมไหม
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยเหมือนกันกุกเดียวเสียงกลางเนาะ
มีคำนึงหลุดมาเหมือนกันนะคำสองคำ
มีขัดอยู่นะครับมีขัดอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงมากนะครับ
ไม่ได้อ่านไง มันขัดไม่หน่อย
ติดเฉลย10-20แล้วตัวนี้แต่มันยังไม่ขึ้นนะครับดูขาครับขาแดงๆท่านใดสนใจเอาไป
ตัวนี้เหมือนกันไอ้หลิวก็เหมือนกันมันขัดไม่หนูตัวนี้คารม
ท่านใดสนใจเอาไปฟอร์มอีกสักนิดเล่นได้เลยครับ
บ้านเราเขาก็เรียกมัน
นี่นะครับ
เรียกผสมโค
นกอายุประมาณ2 ปีกว่าๆตัวนี้นะครับที่จะแบ่งมีอยู่2ตัวเนาะ2ตัวนี้แบ่ง FC อยู่นะครับท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับ นี่ ตัวนี้แกไป ตามมาจนได้นก
จะไล่นกเก่าคืนมาอีกก้อนนี่ก็ปล่อยมันแน่ <laughs> ริวริว
<laughs> เดี๋ยวแต่ตั้งใจเย็นๆนี่ คนใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะครับ <laughs> นี่มันหลายตัวแกไปเลี้ยงมาหลายตัวครับแกขี้เกียจให้อาหารมันว่างั้น
นกเก่า
เอามาแบ่ง FC นี่นะครับนี่อู้ลายเอาให้ดู มันก็ไม่นิ่งนะครับหางเต็มเปี้ยเพราะว่ามันเพิ่งถ่ายขนสุดนะครับ กิบปีกถ้านกเข้าในกิบปีกเลยกระดิกปีกเลย
โอ้ย มันจะเป็นทั้งปีนกตัวเนี้ยไม่เหมือนเขา
ไม่ค่อยลงใช่ไหมขึ้นตลอดนี่ครับนกแดงครับ
ยังไม่ได้ออกป่าเลย
มันขึ้นแล้วมันขึ้นตลอดเนี่ยดูครับดูลายครับ
เรียกมันจะหัวทิ่มปีกกระดิกอยู่นะ
ท่านใดสนใจโทรก่อนได้ก่อนนะครับ ใครช้าก็ อดนะครับนี่2ตัว ตัวนี้เสียงกลางเหมือนกันครับเล็กไปกลางตัวนี้ ไม่เล็กมาก ประมาณ กลางนี่แหละครับกลางเล็กลงมาเล็กครับตัวนี้ เสียงเพราะครับตัวนี้ผมได้ยินแล้ว แต่จดมันยังวันนั้นมันคูอยู่ผมมาดูผมยังไม่ได้ลงคลิปไง ก็เลยเอามา
แต่อยู่บ้านนี่ไม่เท่าไหร่ธรรมดาธรรมดา
ลงพร้อมกันเลย นกแก่ปลาเป็นนกแก่ปลา
โอ้เข้าป่าแล้ว
นี่นะครับ ท่านใดสนใจ
ไม่เหมือนอยู่บ้านเลยนะป่าไม่ตรงเลยนะ
เอาไปอุปการะเอาไป ต่อนะครับ
พอได้ยินนกป่าโอ้โห
โอ้นกโทนนี้ โทนแดง
เรียกนี่เร่ง
ขามนี่สุดยอดครับ
จะ
<laughs> เห็นลายก็ชอบแล้วผมยังชอบเลย สวยสวย ตัวไม่เล็กนะครับตัวไม่เล็กตัวขนาดตัวกลางๆนะครับสวย ขนสวย เล่นได้ทั้งปีครับทีนี้เพราะว่ามันขนถ่ายขน จะเต็มหมดแล้ว ท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับตัวนี้ ตัวที่หนึ่งนี่ครับอันนี้ยังไม่มีชื่อมันมีชื่อไหมลุงตัวนี้มีชื่อไหม
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้มีชื่อไหมตั้งชื่อว่าอะไร FC เขาจะได้โทรมา
ชื่อบ่มีบ่เลยเขาบ่ได้เรียกกันมา
<laughs> นี่อ่ะ
นกตานั่นตานี่เฉยๆ
อ๋อ
เรียกคนเก่าเนาะคนโบราณ
คนโบราณเขาไม่ค่อยตั้งชื่อนกนะครับ <laughs> น้ำยาขนมตัวนั้น
ไอ้ตัวนั้นนะน้ำยาขนม
<laughs> อันนี้ก็ได้เฉลย10กว่าตัวประมาณ10-20เนาะ
โอ้10
แต่มันยังมันลงมันช่วงลงอยู่เนาะ
มันจะลงหมดถ้าดู
ใช่ดูขามันแดงๆนะครับท่านใดสนใจก็จัดได้ตัวนี้
ตอนมาเห็นว่ามันยังคูอยู่เนาะตอนนั้น
ราคาไม่แรง ใช่มันโอ้มันวันนั้นมันคูจดคูดีจัง วันนี้ตื่นแล้วลุงเปลี่ยนกรงใหม่ด้วยเนี่ย
เปลี่ยนพร้อมดิ
เปลี่ยนกรงเลยนะครับเปลี่ยนเมื่อกี้
ผมไม่ได้
<laughs> นี่นะครับ
กล่องไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนมันก็
ที่เอาไปว่าบางทีนกหลบนี่ครับขนาดอยู่ในบ้านเปลี่ยนกรงมันยังตื่นอยู่เนาะลุงเนาะต้องใจเย็นๆเหมือนกันนกบางตัวนะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาแล้ว
นี่นะครับท่านใดสนใจโทรเลยนะครับ
สัญชาตญาณนกป่ามันบ่
ครับท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับมันจะดุครับมันยังไม่คูมันจะตีอย่างเดียว
โอ้ใช่แล้ว
<laughs> โอเคครับคลิปนี้เป็นแค่นี้นะครับสนใจโทรเลยนะครับเดี๋ยว
ถ้านกมันนั่นมันก็อย่างนั้นนะ
เบอร์โทรใต้คลิปนะครับนกต่อเก๋าๆอายุดีๆนะครับตัวนี้แล้วก็ นก กำลังจะเข้าเป็นนกต่อครับกลางๆเก่ากลางใหม่อยู่2ตัวนะครับ ราคาโทรมาสอบถามนะครับคลิปนี้เป็นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ